เอเมนขอบคุณมากครับก็สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับในเช้านี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องการขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับในเช้านี้ครับ ผมก็เชื่อว่าครับ ว่าพระเจ้าทรงมีเป้าหมายนะครับและแผนการดีสำหรับทุกคนในเช้านี้ครับ เช้านี้ผมก็จะมาหนุนพระวจนะของพระเจ้าสั้นๆนะครับในมัทธิวบทที่สิบเจ็ด ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าตอนปลายนะครับอ่านในตอนปลายบอกว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งท่านทำไม่ได้ไม่มีเลย สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ท่านเป็นไปไม่ได้สำหรับท่านไม่มีเลยเอเมนครับปีนี้น้องครับปีนี้ครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ไม่มีเลยเอเมนไหมครับพี่น้องครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นไปได้นะครับพี่น้องนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้สอนเรานะครับเตือนใจเราและหนุนใจเราเพื่อเราจะประพฤติตาม นะครับเชื่อฟังตาม พระวจนะของพระเจ้านะครับพระองค์จะเป็นผู้ช่วยที่จะช่วยทุกสิ่งที่เราตั้งใจทำในตลอดปีใหม่นี้นะครับพี่น้องให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระวิญญาณที่เสด็จลงมาและสถิตอยู่กับเรานั้นนามว่าอิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเป็นพระผู้ช่วยเหลือเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในเราเอเมนนะครับพี่น้อง ฉะนั้นผู้ที่ยิ่งใหญ่อยู่ในพี่น้องนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับพี่น้องเราอาจจะ รับใช้พระเจ้ายังไม่เต็มที่นะครับทำอะไรเล็กๆน้อยๆในงานรับใช้ในคริสตจักรหรือในกลุ่มเซลล์นะครับพี่น้อง ตามสายตาของเราเราบอกยังไม่เต็มที่เลยผมก็ยังไม่เต็มที่เลยผมก็คิดว่าอย่างนั้นครับในสายตาผมยังไม่เต็มที่เลยปีใหม่นี้ผมจะรับใช้เต็มที่นะครับ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับพี่น้องครับเพราะว่าพระเจ้า ที่อยู่ในพี่น้องต่างหากที่ยิ่งใหญ่นะครับ ทำให้คนเล็กน้อยอย่างเรานะครับสามารถทำงานยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้เอเมนนะครับพี่น้อง ใครจะพูดว่าอะไรนะครับไม่สำคัญนะครับพี่น้องเท่ากับพระเจ้าที่อยู่ในท่านนั้น มองว่าพี่น้องนั้นเป็นคนสำคัญสำหรับพระองค์นะครับต่างหากนั้นเป็นสิ่งที่เป็นสำคัญที่สุดนะครับพี่น้องผมหวังว่าในเช้านี้ครับตลอดปีใหม่นี้ เราจะมีชีวิตที่สดชื่นตื่นเต้นนะครับ ทำตามนะครับปิติยินดีที่จะเต็มล้นที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเรานะครับเราจะปิติยินดีเต็มล้นที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเรานะครับและด้วยความหวังว่าพระเจ้าจะทำให้ชีวิตของเราสูงขึ้นนะครับจำเริญขึ้นมากขึ้นดีกว่าเดิมรับใช้ก็เกิดผลมากกว่าเดิมนะครับพี่น้องกว่าปีที่ผ่านมานะครับพี่น้องเชื่อเช่นนั้นเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้น เราจะทำทุกสิ่งได้นะครับเราต้องมีสามประการที่จะทำให้งานพระเจ้าสำเร็จเกิดผลนะครับ ตามความที่เราปรารถนานะครับหนึ่งครับคือให้เราต้องเคลื่อนไปด้วยความเชื่อครับ อยู่ในหนึ่งโครินธ์สิบสาม สิบสามดังนั้นตั้งอยู่สามสิ่งคือความเชื่อครับพี่น้องเพราะฉะนั้น ครับเราต้องเคลื่อนไปด้วยความเชื่อจะก้าวเข้าปีสองพันยี่สิบห้าปีสองพันยี่สิบห้าแล้วนะครับปีนี้นะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับเราเชื่อว่าปีนี้จะมีที่ยิ่งใหญ่เราต้องมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ไม่น้อยไปกว่าเดิมแต่จะมีความเชื่อมากขึ้นเชื่อในพระคำของพระเจ้าเชื่อในพระสัญญาเชื่อในความจริงของพระเจ้านะครับโดยการอธิษฐานขอให้เรามีความเชื่อมากขึ้นนะครับในลูกาสิบเจ็ดข้อบอกว่าฝ่ายพระทูตทูลพระองค์ว่าพระองค์โปรดให้ความเชื่อ ของพวกข้าพเจ้ามากยิ่งขึ้นเอเมนนะครับพี่น้องทีนี้เราจะมีความเชื่อมากขึ้นนะครับเราจะเคลื่อนไปด้วยความเชื่อเพื่อให้งานรับใช้ของเราประสบความสำเร็จในคริสตจักรของเราในกลุ่มเซลล์ของเราประสบความสำเร็จนะครับที่จะมีผู้เชื่อเพิ่มมากขึ้นมีวัยรุ่นวัย กลางคนนะครับ วัยครอบครัวผู้สูงวัยวัยเด็กนะครับเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเราต้องมีความเชื่อนะครับเชื่อมากยิ่งขึ้น เชื่อจนไม่สงสัยให้ความสงสัยพ่ายแพ้ไปนะครับพี่น้องนี่คือประการแรกที่เราจะเคลื่อนไปด้วยความเชื่อด้วยกันนะครับในปีนี้นะครับ ประการที่สองครับก็คือความหวังใจนะครับพี่น้องเราต้องมีความหวังใจนะครับในการรับใช้พระเจ้านะครับเพราะความหวังใจนะครับ ทำให้เราที่ทำไม่ผิดหวังนะครับพี่น้อง ความหวังใจเท่านั้นอย่าให้จิตใจเราฝ่ออยู่นะครับในสดุดีสี่สองห้าบอกว่าจิตใจของพระเจ้าเอ๋ยไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายภายข้างภายในข้าพเจ้า จงหวังใจในพระเจ้าเพราะข้าพเจ้าจะถวายสดุดีแด่พระองค์อีกผู้ทรง เป็นความอุปถัมภ์และพระเจ้าของข้าพเจ้านะครับ พระเจ้าเป็นความหวังใจของเราครับพี่น้อง ความหวังในพระเยซูคริสต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้องเราหวังใจว่าปีนี้นะครับจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นในคริสตจักรของเรานะครับในชุมชนที่เราอยู่นะครับเราจะเห็นผู้สูงวัยนะครับหวังใจว่าเขาจะรับใช้มากขึ้นนะครับมีส่วนในการปฏิบัติรับใช้ในกลุ่มเซลล์มากขึ้นในคริสตจักรมากขึ้นนะครับเห็นกลุ่มเด็กๆมากขึ้นวัยรุ่นมากขึ้นนะครับมีทีมงานมากขึ้นเราก็ต้องหวังใจเช่นนั้นให้มากกว่าเดิมนะครับพี่น้องเพราะว่าความหวังใจทำให้เราไม่ผิดหวังนะครับพี่น้องนี่คือเคลื่อนไปด้วยความหวังใจนะครับสุดท้ายนะครับเคลื่อนไปด้วยความรักพี่น้องครับบอกว่าความรัก แต่ความรักใหญ่ที่สุดนะครับเนาะความรักใหญ่ที่สุดพระเจ้าบอกไว้ใช่ไหมว่าความรักใหญ่ที่สุด เพราะพระเจ้าทรงยกย่อง การมีลักษณะ เหมือนพระเยซูคริสต์มากกว่าการรับใช้มากกว่าความเชื่อนะครับหรือการมีของประทานฝ่ายวิญญาณต่างๆนะครับพระเจ้าทรง ให้คุณค่าลักษณะชีวิตที่แสดงด้วยความรักความอดทนความเมตตาความไม่เห็นแก่ตัวการให้อภัยการไม่จดจำความผิดการไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่ความรักต้องเสียสละคือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในโคโลสีบทที่สามข้อสิบสี่บอกว่าและจงส่งความรักรับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเพราะความรักย่อมผูกพันทุกสิ่งไว้ถึงซึ่งความสมบูรณ์เอเมนนะครับพี่น้องครับเจ้าของความรัก ยิ่งใหญ่นะครับตามใจกว่าของประทานต่างๆนะครับผู้ที่มีของประทานต่างๆมีความเชื่อสามารถเคลื่อนภูเขาไปได้แต่ปราศจากความรักก็ไม่มีประโยชน์เลยพระเจ้าไม่มองเลยครับพระเจ้ามองที่คนที่มีความรักเราต้องเสียสละนะครับเหมือน เหมือนผลฝ่ายวิญญาณทั้งเก้าความรักขึ้นนำอันดับแรกครับความรักใหญ่ที่สุดครับสุดท้ายคือเราต้องรู้จักบังคับตนเองนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ เรายังขาดความรักให้เราความรักมากขึ้นครับเหมือนพระเยซูนะครับพระเยซูก็มีความรักความห่วงใยอธิษฐานเผื่อผู้อื่นนะครับออกประกาศข่าวประเสริฐครับสำแดง นะครับความรักให้ผู้คนได้รู้ว่าพระบิดา รักมนุษย์มากเท่าใดเหมือนพระเยซูที่พระองค์ทรงรักมนุษย์มากนะครับ ยอมตายบนไม้กางเขนอย่างทุกข์ทรมานเพื่อเราทั้งหลายเพราะความรักของพระองค์ไม่มีเงื่อนไขแม้พระองค์รู้ว่าเราบกพร่องแต่พระองค์รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขพระองค์ให้โอกาสเราเสมอเพราะความรักของพระเจ้าสวมทับเราไว้ฉะนั้นน้องครับขอให้เราเคลื่อนไปด้วยความรักนะครับ โรมบทที่ห้า ข้อห้าบอกว่าและความหวังไม่ทำให้เราผิดหวังเพราะพระเจ้าทรงเทความรักของพระองค์เข้ามาในจิตใจของเราโดยพระวิญญาณเอเมนครับน้องครับความรักอยู่ในเราเพราะฉะนั้นนะครับน้องไม่ ต้องกังวลหรือกระวนกระวายนะครับขอให้ความรักของพระเจ้าเต็มล้นอยู่ชีวิตเราปีนี้มากขึ้นนะครับ รักนะครับรักพระเจ้าการงานที่เราทำนะครับไม่เหน็ดเหนื่อยเราเหน็ดเหนื่อยเพื่อพระเจ้าคุ้มครับพี่น้องเพื่อจะเก็บเกี่ยวจิตวิญญาณนะครับในปีนี้นะครับเราเชื่อว่าเป็นการฟื้นฟูเกิดขึ้นในทุกที่นะครับ ความรักของพระเจ้าจะเทท่ามกลางคนในครอบครัวของเราคนในชุมชนเพื่อนบ้านของเราครับเราจะเปิดใจอย่างง่ายๆเมื่อเราออกไปแสดงความรักความห่วงใยเหมือนพระเยซูออกไปเยี่ยมเยียนหนุนจิตชูใจประกาศข่าวประเสริฐเป็นพยานนะครับถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระบิดานะครับที่ทรงมีแต่เขาทั้งหลายนะครับน้องครับฉะนั้นขอให้ปีนี้เราจะเคลื่อนไปด้วยความเชื่อ ความหวังใจและความรักนะครับที่จะประสบความสำเร็จในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในปีนี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำตอนนี้นะครับผมก็ ขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้รับใช้ในเช้านี้ครับ แล้วก็ครอบครัวผมด้วยนะครับขอพี่น้อง ทุกท่านผู้นำทุกท่านที่อธิษฐานเพื่อกันนะครับเราก็อธิษฐานเพื่อกันสม่ำเสมอนะครับเราเราจะไปด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อให้เป้าหมาย ในคริสตจักรของเราหรือในองค์กรซีวีสำเร็จเป็นจริงที่เราจะเห็นปีนี้ หกพัน คนนะครับเห็นสองร้อยคริสตจักรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เห็นคนไทยและความรอดหนึ่งล้านคน หนึ่งหมื่นศิษยาภิบาลแล้วก็หนึ่งหมื่นคริสตจักรเกิดขึ้นนะครับ ตามที่เราได้ ตั้งใจไว้ในปีนี้ครับที่เราจะทำงานมากขึ้น นะครับแข่งขันมากขึ้นนะครับเข้มแข็งมากขึ้นนะครับพี่น้องครับเรามีประสบการณ์ตลอดปีที่ผ่านมาแล้วว่าเราต้อง ประพฤติหรือเราต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างก็เป็นประสบการณ์สำหรับปีนี้นะครับที่เราจะเริ่มต้นนะครับได้รับพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเอเมนนะครับพี่น้องขอขอบคุณพระเจ้านะครับเช้านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรและสิทธิ์อยู่ด้วยเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านในเช้านี้ที่เราจะเริ่มต้นทำงานในวันนี้อย่างมีความสุขนะครับชื่นชมยินดีในพระเจ้านะครับเจ้าให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีในเช้านี้นะครับชื่นบานอยู่เสมอนะครับพี่น้องขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับพี่น้องครับเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ